สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องครับน้องโจเซฟสิพาลงไปเมือง สวนครับลงไปเลาะสวนกันได้จ้ะยายฟันฟืน มาพี่มาพี่อย่าไปไกลยาย
ไม่นี่
ฟันเปิ้นแม่เปิ้นหน้าเปิ้นหลัง บ่
บ่
เปิ้นไปทั่วที่ทั่วแดน
บักทั่วแห่ น้องบักทั่วแห่กกบักใหญ่นึงค่ะ หมากหลายหลาย จ้ะ ไปกินเมียงกับแก้วบอง นี่ ปลาคาย่ามแรงพี่น้อง <laughs> พุ่นน่ะ ดอกบกม่วง อู้ ออกคักออกแน่ อันนี้ก็ดินเตรียมไว้ถ้าเฮ็ดแปลงผักจ้า สิลงมาหดผักพี่น้องใกล้กันเลย มาถ่ายคลิปนำบ่ได้มา เฮ็ดคลิปโดนหล่อหลายมือแล้วพี่น้อง ค่าอะไรยากจ้ายาก เบี้ยผักโอ้ยน้องโจเหยียบ เบี้ยผักย่าย นะผักคะน้า ย่างไปเร็วย่างออกก่อนแม่ โจย่างไปเรื่อยๆละ โอ้ บักเขียเคลีย ป้าบักพริกจ้า กับบักม่วงน้ำดอกไม้สีทองห่อเริ่มห่อแล้ว เริ่มอันจับหมาก เป็นบางอันละ เนี่ยน้ำดอกไม้สีทอง อันนี้กับบักแตงจ้าพี่น้องบักแตงกำลังขึ้นข้าง บักทั่ว ข้างนั้นกับบักทั่ว หลายอยู่จ้าโอ้นี่ ก็บ่ได้มาทายอันย่ามโหดให้เมือง ยากแม่จ้าย่ามมาเศร้าไกลยากลูกหน่อย ลูกหน่อยกับ3 คนผุนมันเลี้ยงกันไล่กันลูกไล่กันก็เลยช่วงนี้ยากๆอยู่ด้วยจ้าจะบ่ค่อยได้อัน เห็นไก่เฮ็ดคลิป แน่ก็ว่าจะไล่สดก็บ่ได้มีเวลายากคัก ไก่ก็ยังบ่ได้ไล่น้ำมูอยู่พี่น้อง ผักซี่พี่น้องผักซี่ ผักซี่ใส่ออม ใส่ออมแบบลาวๆเฮาหอมหอมแซ่บใส่ออมหอยหมู่บ้านก็ออมหอยจ้าพี่น้องแซ่บหลายเบิ่งแดดเหนียวแน่ ไก่มานํหาแลนลงมาสวนสวัสดีครับพี่น้องแน่ละ อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมน้องแดเนียลครับ อย่าเอารถมาไล่ใจอันนี้ออกไปลูก คุณไปนั่งเล่นอยู่ข้างหน้าไปมันไปนั่งเล่นอยู่ห้องบักม่วงห้องนั่นไปยัง เอารถไปนั่ง เขามาเล่นรถในสวน อันนั้นน้องโจเซฟครับยืนอยู่นั่น โจเซฟ จะหาบักม่วงไปกินสมกับว่าถ้าได้เห็นหมากอยู่ โอ้ยกระเทยพี่น้อง ไม่ได้มาเลยต่อยหาขายอีกแล้วคือปีไก่นี่ เนี่ยซุ้มนี่โลละ10 บาทจ้าเนี่ย บักเข่งบักม่วงอันเขาเอิ้นบักม่วงหน่อยๆนี่เขาเอาไปขายโลละ10 บาท กินสมกระแซบเยอะ น้ำดอกไม้ ห่อบะไดด้วยนี่จ้า ห่อบะได ผักบัว ผักบัวใหญ่ ผักลูกยะเฮ็ดน้องโจมา แม่เพิ่นเสียบน้ำเมืองใดหดผักเนาะ ไกลไปเมืองกัน พาเลาะเมืองกัน พาไปเลาะเมืองบักซีดา ซีดาห่อมาบ่ เอาว่าพี่เด้อลูก กกผักเสียนพี่น้องโอ้ยตะเกียบเมื่อวานบักหลายเด้ นี่หน่อยๆนึงบัดนี้นะ กกผักเสียน อันนี้ก็เบี้ยผักกาดหินบ่ เบี้ยผักกาดหินจ้า ผักกาดหินหน่อย เบี้ยผักกาดหิน ผักชีดา ฝาหลัง ห่อถุงไว้พี่น้อง แก่แล้วนี่อันนี้แก่แล้วแล้วใกล้สิแกะเมืองเอามากินกรอบ ว้าวผิวสวยเลยพี่น้อง กินได้น้อยนี่ แกะอันนี้ละฉีกออกกัน หน่อยหนึ่งห่อไว้คือเก่า ก็มีอยู่หมากแก่ๆเดี๋ยวให้มันไกลที่ไปปิดกัน เก็บบักซีดาก่อนพี่น้องเก็บซีดาเมียกิน ออกมาทางนี้ได้ละอย่าไปเฮ็ดอันนั่น ว้าว มาเมืองสีดาใหญ่นะแม่เร็ว ว้าว ห่อไว้ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดจอดจอดพี่มาเอาสีดาใหญ่แล้ว แม่เอาให้ได้
เดี๋ยวเอา
เอาแม่เอาไปฟันให้แม่เอาไปฟันให้ลุกขึ้นลูก พี่น้องเมืองจ้า น่ะ แม่บักใหญ่นะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องที่รับชมสวัสดีจ้าเจอกันคลิปหน้าเด้อ